อพอดีฝนตกน้ำมันเข้าก็เลยให้เรามาเช็คให้ นะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คนะครับดูว่าน้ำมันเข้า มาจากตรงไหนนะครับผมแล้วก็ จะทำการ ไล่แก้ให้เขานะครับผมไล่แก้ไล่ทำให้เขานะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกระดูกงูยางขอบประตู ยางรีดน้ำอะไรพวกนี้นะครับผม สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มานอกสถานที่หนึ่งคันนะครับพอดีรถลูกค้ามีปัญหานะครับน้ำเข้ารถนะครับพอดีมาได้นะครับบริเวณใกล้เคียงร้านนะครับเราก็เลยออกมาดูให้พี่เขานะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนยางกระดูกงูแล้วก็ยางรีดน้ำพร้อมไปเลยนะครับผมคันนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้มาดูสภาพเดิมๆเขาก่อนนะครับก็คือยางรีดน้ำเนี่ยไม่เหลือเลย นะครับผมนี่สภาพแบบว่าเปื่อยขาดหมดเลยนะครับไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ คันนี้ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือเขาไปทำงานนะครับแล้วเขาก็ทิ้งรถไว้อย่างเงี้ยพอดีฝนตกน้ำมันเข้าก็เลยให้เรามาเช็คให้ นะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คนะครับดูว่าน้ำมันเข้า มาจากตรงไหนนะครับผมแล้วก็ จะทำการ ไล่แก้ให้เขานะครับผมไล่แก้ไล่ทำให้เขานะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกระดูกงูยางขอบประตู ยางรีดน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วหลังเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับผมเราก็จะใช้น้ำเทสให้ลูกค้าแบบนี้นะครับผมเพื่อตรวจเช็คว่าน้ำ เพื่อตรวจเช็คว่างานที่เราทำไปมันมันจบไหมนะครับผมปัญหาน้ำเข้ามันหายไหมนะครับผมวิธีเช็คก็อย่างนี้เลยนะครับผมเอาน้ำกรอกเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อเช็คดูว่ามีน้ำเข้าไปในรถอีกไหมนะครับผมถ้ามีเราก็ไล่ซ่อมไปตามจุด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 ไปนะครับเพื่อ ให้งานมันจบนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับจบงานนะครับเตรียมส่งงานนะครับคันนี้ก็มีซ่อมน้ำรั่วนะครับผมคันนี้ก็หลังจากที่ตรวจเช็คนะครับอ่าก็มีน้ำเข้าบริเวณนี้นะครับผมนี่บริเวณไอ้ ยางขอบประตูตรงนี้นะครับด้วยที่ว่าสาเหตุประตูเขานะครับอ้าออกมานะครับผมอ่าตรงนี้ก็ทำการแก้ไขแล้วก็ทำให้กลับไปสภาพเดิมนะครับเพื่อให้มันกันน้ำอยู่นะครับผม อ่า ครับผมตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเคสน้ำเข้าอ่าแล้วก็อ่าที่เปลี่ยนไปนะครับในรถคันนี้นะครับก็จะมียางรีดน้ำหนึ่งชุดนะครับผมนี่ยางรีดน้ำตัวนี้ นะครับผมนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าเปลี่ยนใหม่เพื่อให้สักหลาดกันน้ำตรงนี้นะครับกลับมาเหมือนเดิม นะครับผมสักหลาดตรง สักหลาดกันน้ำตรงนี้นะครับถ้ามันไม่มีนะครับมันจะกันน้ำเข้าแผงประตูไม่ได้นะครับผมอ่าถ้ามันขาดหายไปเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือว่ามอเตอร์ยกกระจกขึ้นลงมันจะพังนะครับอ่าแล้วก็พวกปัญหาน้ำเข้ารถปัญหาลำโพงพังเสียหายนะครับผมอ่าไอยางรีดน้ำตัวนี้นะครับสำคัญนะครับใครที่ ใช้แล้วยางรีดน้ำขาดเปื่อยนะครับแนะนำให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับผมก่อนที่หน้าฝนจะเข้ามาถึงอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นยางกระดูกงูลดเสียงนะครับผมนี่ ตัวนี้เป็นยางกระดูกงูลดเสียง แบบนวมหนา ยี่สิบ มิลนะครับผมเอาไว้ใส่พวก รถ รถห้าประตูรถเก๋งสี่ประตูทั่วไปนะครับผมอ่ะอันนี้ ใส่ไปได้ถึงรถกระบงรถกระบะนะครับใส่ได้หมดนะครับผมยางกระดูกงูลดเสียงตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับประโยชน์ของมันคือมันจะช่วยกัน เสียงที่มาจากภายนอกนะครับผมใครที่ใช้รถแล้วมีปัญหาลมเข้ารถกลิ่นเข้ารถหรือเสียงเข้ารถนะครับแนะนำเปลี่ยนยางกระดูกงูแบบนี้นะครับมันจะแก้ปัญหาได้นะครับผม อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับมีปัญหาลมกลิ่นเสียงเข้ารถหรือน้ำเข้ารถนะครับผมร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์เราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ